สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกคนจ้าวันนี้สิพาไปทำบุญเด้อน้องเขามารับไปทำบุญมาเนี่ยวันนี้น้องเขาใส่หน้ากากเขายันโคโรนา <laughs> เออไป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 เพ่นเนาะน้องเนาะไปเพ่นอืม
เออสวัสดีค่ะ
ไปเพ่นไปท่านเพ่นนี่นี่ว่าแตะเก้าโมงไปพี่น้องเก้าโมงกว่าฟินแลนด์ ทำบุญกันมื้อนี้วันหยุดพี่น้องกันบ่ได้โยนเที่ยวจังได๋ไปพี่มันอันมันก็มันก็เว้าถึงมีโอกาสก็มีอยู่แหละแต่บ่มีรถไปค่ะน้องเขาบ่มาหับกับ บ่ได้ไปเพราะน้องเขาขับรถได้เขาขับรถบ่ได้เนาะกันสามีบ่เป็นตรงกับบ่ได้ไปจังซี่นะ เดี๋ยวสิท้ายทางหน้ามื้อเจ้าเด้อ เนี่ยทางไปวัดจักกิโลน้อง
อืม สี่สิบห้ากิโลละมั้ง
ฮะ ไปสิบห้ากิโลว่าซั่น
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าว่าซั่นแต่ว่าวัดบางนึงวัดที่เจริญเจริญนั่นมันสามสิบกิโลบ่สามสิบกิโลนี่วัดบ่ค่อยเจริญปานใดมีมีมีจักหม่องวัดน้องบ้านเฮาประเทศไทยประเทศ
อ๋อสองที่
เออมีสองหม่องพะนะ
เออสามที่ที่ตุรกู
เออสามหม่องวัดฟินแลนด์วัดไทยเฮานี่ล่ะพระไทยมาอยู่พี่น้องนี่ทางไปพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ได้ติดตามคลิปใหม่ต่อไปจังหน่อยปลูกผักเก็บผลไม้เก็บหมากไม้เด้อพี่น้องปลูกผักเก็บเห็ด
ไปลุ่ง
เจ้ารอติดตามกันเด้อ น้องไปวัดสามคนมามาเพิ่มอีกคนนึงแล้วเมื่อกี้สองคนสามคนพี่น้องเดี๋ยวสิท้ายป้าเห็ดผู้เจ้าเบิ่งเด้อ อุ้ยไปขักไหลแน่บ้านน้องเขาป้าเห็ดหลายหลายอยู่เด้อ มีแต่ป้าเห็ดพี่น้องเนี่ยเห็นบ่เนี่ย อืม ป้าเห็ดเพิงเห็ดปวกเห็ดตาตีเห็ดอย่างมีเบิดเห็ดบ้านปู ป้าเห็ดบ้านน้องเขาหลายเขาอยู่นอกเมืองเนาะ
ใช่
จากจากกิโลเหรอ
ที่ไหนนะ
บ้านเฮลซิงกิกับบ้านนี่
ห้าสิบสี่กิโล
ห้าสิบสี่กิโลพี่น้องออกจากเฮลซิงกิมาในเมืองหลวงเขามาพี่แต่ป้าเห็ดพี่น้องมึงดูอดซ่อนป้าเห็ดคนมักเห็ดเนาะอันนี้ก็มักคือกันนี่ <laughs> คนขับรถ <laughs> คนขับผัดกับมักเห็ดคือกันพี่น้องเอ้ยเฮ้ยอดซ่อนอดซ่อน พี่น้อง สามคนสามใบเถา
สามใบเถา
<laughs> สามใบเถามาร่วมกัน
คนงาม
ไปวัดมาทำบุญเนาะพี่น้องมาทำบุญน้ำกันเด้อสิไปวัดสันเพญนี่ถึงว่าจะสิสิบโมง สิบโมงพอดีบ่ เออก็อีกสี่นาทีสิบโมงพี่น้องไปสันเพญอืม บรรยากาศที่ดีมีแม่น้ำพร้อม
เราถือศีล ดอกไม้เดี๋ยวเราจะส่งน้ำพระนะนี่
พี่น้องบรรยากาศดี หลวงพ่อกับหลวงพ่อกำลังสิสันเขา
ดูตาราง
บอกยังบ่ได้
ไม่เขียนเดี๋ยว เดี๋ยวมาให้ เราส่งสองถึงสิบห้า
กำลังสันเขามาวัดพี่น้อง
เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ได้เลยนะหนู
หนูจะเอาพระลงวันที่สิบเอ็ดได้บ่
ใช่
วัดพี่น้องมากับน้องน้องสาวคนงาม
งามนี้จะมาส
เห็นนะ ใส่ใส่หน้ากากบ่ใส่บ่ใส่พี่น้องบ่
แต่งหน้าเลย
เอออย่างนี้เราบอกนี้ว่าไม่ต้องลงเฟซ
ใส่พี่น้อง
ค่ะได้
บอกส่วนตัวแล้วก็ไปบอกกันเอง
อืม
เข้ามาได้ชุดละหกคน
โอเค
แล้วก็เอ่อใครจะทำบุญให้ปู่ย่าตายายหรือผู้ที่รองรับไปแล้วนะก็จดชื่อมาแล้วก็มาเอาไอ้พระไตรเนี่ยถวายอาจารย์อาจารย์ก็จะสวดแล้วก็เผา
วัดฟินแลนด์พี่น้อง
ทำพิธีแบบนั้น
ทีละหกคน
ของเขาให้ไม่เกินหกคนไงเราต้องค่อยเข้ามาทีละชุดอย่างเงี้ยมันมาทั้งวันน่ะใครจะมาเวลาไหนก็ได้ไง
มันสิบสองถึงสิบห้านะคะ
เออ
โอเค
เออ
เลือกวันไหนก็ได้ว่างวันไหน
ตีหนึ่งตีสองมาปลุกอาจารย์ก็ได้
อืม
มาส่งน้ำพาเขาหาโมง มาช่วงบ่าย
อาจารย์บอกมาปลุกสงกรานต์ว่าซั่นมีสงกรานต์ของพี่น้องอาจารย์บอกมาสงกรานต์ว่าซั่น
ได้ทุกเวลาไง เออ
มา
มาสรงน้ำพระว่าซั่นพี่น้อง
ให้อาจารย์จับก่อน นี่อะไรอ่ะ
แหนมกระดูกหมูอ่อนค่ะ
นี่มีกระดูกเลย
มีสามชั้นน้องจ้ะสามชั้นก็ได้
อ๋อสามชั้น
อืม
อ๋อไม่ใช่กระดูกใช่ไหม
กระดูกอ่อนก็มีจ้ะ
นี่สามชั้นก็มีมีกระดูกด้วย
จ้ะ
เห็นแล้ว
สามชั้นก็มี หนูทำแซ่บเด้อ
อาจารย์
เออ
อันนั้นไอ้อหย่างว่าจักละพัด ใกล้บ้านจ้ะ
เนี่ยเหรอ
จ้ะมันจะเข้มหน่อยนึงละทรงเบิ่ง
อืม
ทำกับข้าวอร่อย
เออ ได้ยินเลย คนว่าทำอร่อยวะ
อืม เขาบอกว่าคนขี้เมาทำกับข้าวอร่อย ลุงตู่สมัยก่อนร้านลุงตู่
ส้มตำก็มีเด้อส้มตำ
ทำอร่อยอร่อย
ถ้าอาจารย์ชมของใครอร่อยจะไปเปิดร้านขายนะ
ไอ้จ๋าอร่อย
แล้วแต่อารมณ์
เพราะว่าพระมันหิวไงมื้อเดียวนะอร่อยทุกครบทุกอย่างแหละ
พี่น้องกำลังพากันกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อพากันกินข้าวนกนกหันมาแน่นะอีหลาคนงามม่านก็บ่เปิดปากอืม อืม พี่น้อง กินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวกินข้าวเที่ยง เตรียมปลาทูปลาหยังมีเมิดพี่น้องมีทุกอย่างตำบักหุ่งหัวบักหุ่งกับมีมาวัดกันพี่น้องมื้อนี้พี่น้อง อาหารการกินพี่น้องคน บรรยากาศดีดีพี่น้องใกล้ใกล้น้ำแม่น้ำพ่อพี่น้องคนน่ะแม่น้ำบักง่ายวัดอยู่ใกล้แม่น้ำ งามคักยังวะ อีหลาแซ่บบ่อีหลา
แซ่บค่ะ
แซ่บบ่เออแซ่บแซ่บแซ่บเนาะ ไก่สองคนสองคนมันหลักกินอยู่นี่แซ่บบ่หันหน้ามา
อืม
แซ่บบ่คนไทยนำกันแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่อีหลาแซ่บบ่
แซ่บค่ะแซ่บค่ะอร่อยค่ะที่สุดอ่ะ
ค่ะ
เจ้
ที่สุดอร่อยมากค่ะ
อ จ้าโอเคนี่เนาะ
เรากินข้าวเหนียวไม่เป็น
จ้า
อืม
ติดมือ
กินข้าวเจ้ามันกินข้าวเหนียวมันอืดท้องมาน้องคุณนะบรรยากาศโอ้ยพี่น้องบรรยากาศงามคักอีหลี
นั่นเลย
งามคักมีกับข้าวก่อยเอ้ยสวัสดีพี่คนเด้อนี่วัดฟินแลนด์ทำบุญเรียบร้อยแล้วพี่น้องสังฆทานก็ทำสังฆทานเรียบร้อยแล้วสังฆทานซื้อน้ำซื้อหยังมาสังฆทานพี่น้อง นี่นะ นี่ก็วัดฟินแลนด์วัดน้อยอันนี้เป็นฟินแลนด์มีสามวัดได้พี่น้องอันหนึงวัดใหญ่ไงอืมอันหนึงวัดใหญ่ไง อันหนึงวัดน้อย อันนี้วัดน้อยพี่น้องวัดฟินแลนด์เลยฟินแลนด์นะพี่น้อง น้องวัดไทยพี่บางนี้เด้อเนี่ยพี่น้อง วัดบ่ใหญ่ปานใดดอกนะพี่น้องเลยวัดนี่บ่ใหญ่ แต่ว่า เนี่ยอยู่ไกลป่าป่าเห็ดพร้อมพี่น้องวิวมันหนาแรงก็พี่น้องงามบ่ เออเพิ่นนะน้องก็พาสิไปเอากระดูกหมูพะนะสั่งกระดูกหมูเข้าไปกับตับหมูนี่น้องก็จะพาไปเอาเออ
ตุกหูกับตับ
เพราะว่าประเทศนอกเขาไปกินตับหมูไปกินกระดูกหมูอ่อนพี่น้องหมูข่อยเลยสิพากันไปเอาวิตาปลาเห็ดพี่น้องเอ้ยปลาเห็ดทั้งนั้นเด้อเนี่ย เห็ดเพิงเห็ดตาตีเห็ดบลูเบอร์รี่มีหมดทุกอย่างเนี่ยพี่น้องบ้านเขาอยู่บ้านนอก
เอาตับหมูป่ะเนี่ย
เออ อืมเบิ่งกันตับหมูเปียวบ่ พี่จะเอาเบิ่งกระดูกหมู อืมในพี่น้องบ้านเขาในป่าพี่น้องป่าก็เป็นแบบเจริญเด้อบ่แม่นป่าแบบบ้านนอกอีดีเด้อเจริญเด้อแต่ว่ามีป่าเห็ดป่าหยังเห็ด เป็นผักเป็นหญ้าเป็นผักเป็นหยังนี่เก็บกินได้หมดพี่น้องเนี่ยหมู่นี่ ปลอดสารพิษ ประเทศเขางามเขาอีดีพี่น้องเอ้ยหน้าแล้งเขาบ่มีหิมะเลยพี่น้องหิมะละลายหมดแล้ว พูนพูนทางหน้าจริงๆงามมันเป็นธงหน้า
เดี๋ยวใบไม้ ใบไม้ก็จะพลีแล้ว
เออใบไม้สิป้องแล้วพี่น้อง ใบไม้สิป้องแล้ว อืมพูนทางหน้าเป็นธงหน้าพี่น้องธงหน้า เขาปลูกเขาก็ปลูกหยังนก
อืม
เขาไม่ใช่ข้าวบาเล่เนาะ
ข้าวบาเล่
เออเขาปลูกข้าวบาเล่ไปเฮ็ดเบียร์ไหมพี่น้อง
ข้าวสาลี
อืมข้าวสาลี่ไหมเนี่ยมันก็เป็นบังเจริญเป็นร้านค้าเป็นหยังพี่น้องเออเป็นปลาเป็นหยังเลยโอ้ย ปลาก็สะอาดสะอ้านได้พี่น้องในป่าเก็บเห็ดเก็บหยังไปกิน อืมประเทศนอกนะอยู่พี่น้องเอ้ยพี่เจ้า พี่เจ้าเอ้ย ข่อยบ่คิดบ่ฝันว่าข่อยสิมาประเทศนอกข่อยจะได้มาเนาะพี่น้องเอ้ย อืมอืมอืม มาก็สำบายก็อยู่เมืองไทยอยู่ สำบายก็มึงอยู่เมืองไทยอยู่พี่น้องเอ้ยสุขสำบาย ก็อยู่เมืองไทยเขาอยู่เมืองไทยเขาหาเงินยากเนาะประเทศนอกมันหาเงินง่ายพี่น้องเอ้ย เห็ดในป่ามีแต่เงินทั้งนั้นพี่น้องในป่านี่มีแต่เงินมีแต่เห็ดมีแต่บลูเบอร์รี่มีทุกอย่างว่าแต่เก็บมาขายเขา มีคนรับซื้อหัวหน้าทุ่งหน้าพี่น้องเพิ่นว่าเป็นบานเป็นหลังเป็นหลังพี่น้องงามบ่พระเจ้าว่า อืม สะอาดสะอาดประเทศเขา บรรยากาศดี บ่ฮ้อนได้นี่ออกไปเย็นช่วยๆได้บ่ได้เหี่ยแตกได้พี่น้องคุณดอกไม้กำลังสิออกอู้ยดอกไม้สิออก จังหน่อยครับซุปเปอร์ครับมอไซค์แหละพี่น้องเอ้ย กินลมส้มวิวเลยอีกหน่อย อืม เรื่องพี่น้องปลาเห็ดทางหนามันเนาะมีแต่ปลาเห็ด มันเขาก็อยู่ปลาเห็ดเขาประเทศนี้เขามาเก็บมาขายคือบ้านเฮาเด้เขาเก็บพ่อได้กินเทละก็คู่สองก็คู่ก็ก็พ่อ เมื่อเขาก็ไปเก็บไม้พุ่นนะพี่น้องทั้งเนื้อหนึ่งปลาเห็ดเพิงนี่พุ่นน่ะปลาพุ่นอืมเอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นเจ้าเบิ่งเนี่ยพุ่นดอกไม้กำลังออกอุ้ย รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อรอติดตามเด้อคลิปใหม่ๆต่อไปสิได้ส้มสิได้เบิ่ง บางงามใดเขาขับมอไซค์ข้างหน้าพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเจอกันคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า พี่น้องเอ้ยเห็นทงหน้าเขาบ่ ไทยทั้งรถเนี่ยไม่เจ้าเบิ้งพุ่นจะไปบ้านหมูจะไปเอากระดูกหมู
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นทุ่ง เออนู่นก็เป็นน้ำนะทะเลสาบ
ตั้งกระดูกหมูเขา พุ่นเป็นน้ำพุ่นทั้งพุ่นเป็นแม่น้ำดิพี่น้องบรรยากาศอุ้ยเขาปลูกเขาพี่น้องปลูกผักพี่น้องบัดนี้
อืม
ต่อไปเมื่อเจ้าจะเห็น ฟินแลนด์เขียวขจีพี่น้อง ทั้งผักทั้งเขาทั้งสารพัดทั้งบลูเบอร์รี่ทั้งสตรอเบอรี่ ทั้งเห็ดทั้ง ผัก ธรรมชาติพุ่นน่ะตอเฟี้ยงพี่เจ้าเห็นตอเฟี้ยงบ่ เออนั่น <laughs> เออนั่นพี่น้องเนื่นดอยกับเป็นเห็ดพี่น้องเอ้ยมามามาหาข่อยพี่น้องเอ้ยมามา อยากมามวนอยากมาส้มอยากมาประเทศนอกพุ่นน่ะกินปลาก็งาม อืม แน่พุ่นเขากำลังสิไถเขาสิไถเริ่มจักน้อยเขาเริ่มไถบ้านเขาบ้านผักแล้วพี่น้อง เอ้ย เนี่ยป้าเห็ดเนี่ยนี่เขาไปบ้านมู บ้านมูบ้านมูน้องเขา
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทางทางนี่ก็เป็นเห็ดเผิงเห็ดหยังออกดิพี่น้อง
เห็ดเยอะแต่นี้
เออบุญน่ะบลูเบอร์รี่ตากซากมันกำลังจะออกดอกแล้วพี่น้อง อืม โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้องงามงาม บรรยากาศดี เจ้าเอ้ยหมูเจ้า เนี่ย
เห็ดทั้งนั้นนะแถวเนี้ย
ข้างบ้านเขาเจ้านี่เขาเจ้าก็เก็บเห็ดกินได้เนี่ยเออเห็ดอันเห็ดมันปูไหมพี่น้องน้องเขาว่าหลายไปออกเป็นกุ้มๆอยู่พี่น้องเห็ดมันปูเนี่ยแม่นน้องจะดอกใหญ่ๆงามๆแถวนี่
เห็ดเหลืองเยอะมาก อืม อืม
เขาเก็บขายกันมันเก็บกินเก็บขายพี่น้องโลแพงมาสั่น
ส่วนมากเขาขายทำเก็บขายไม่ไม่โดน
เออโลแพงแพงนี่สิฮอดบ้านเขาเจ้าแล้วเขาได้ผัวอยู่อันอยู่ในป่าบ้านเป็นหลังอยู่ในป่าพี่น้องอยู่ไกลนอกเมืองจักกิโลน้อง ห้าสิบป่ะหกสิบไหม
เออบอบอประมาณ อี
เท่าไหร่
สามสิบกว่าโล
เออสามสิบกิโลห่างห่างจากเมืองหลวงเขาออกมาห่างจากเฮลซิงกิเนี่ยพี่น้องห่างจากบ้านข่อยมาข่อยมาสามสิบโลแต่ว่าป้าเฮ็ดทั้งนั้นพี่น้องป้าบลูเบอร์รี่อุ้ยอ่อนซ่อนบ้านเขาเจ้าเนาะ
บ้านเขาอยู่นู่น
มันใช่ล่ะ
นู่นนู่นนู่น
หลังแดงบ่
นี่ซุ้มผักก็อยู่นี่
เออเขาปลูกผักเออปลูกผักปลูกยังนี่เออปลูกผักเออนี่นี่เขากำลังเฮ็ดผักพี่น้อง
เขาปลูกผักนั่นเลย นี่เขาปลูกผักนั่นเลยนะเนี่ย เออเออตายแล้วเนี่ย
กำลังเฮ็ดซุ่มผักเฮ็ดผักนี่เขาจะปลูกผักคนไทยเขานี่แหละ
อืม เออคนไหน
คนไทยเด็กผัวฟินแลนด์นี่พี่น้องบ้านเขานี่หลังแดงๆอืมลักเบอรี่เออลักเบอรี่เป็นมุมๆเออ
เออนี่นู่น ราสเบอร์รี่ ผลผลไม้ อะไรนะ เออนี่สตรอเบอรี่
เออ โอ้ยสตรอเบอรี่เขาผุนนะอักลากอยู่พี่น้อง
เอออืม
โอ้ยสตรอเบอรี่กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย
อืม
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 เดี๋ยวปิดท้ายบรรยากาศให้ท่านเจ้าเบิ้งทั้งนอกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศส้มส้มส้มบรรยากาศ โอ้อันนั้นลงให้มันลงหันละน้องจ้ามันถอด น้องเออเอ้ยสตรอเบอรี่พี่น้อง อันนั้นพี่น้องสตรอเบอรี่ อืม สตรอเบอรี่เพิ่นเป็นอยู่สวนอยู่ป่าเพิ่นก็ปลูกผักปลูกผลไม้นั่นสตรอเบอรี่พี่น้องกำลังปง บ่ได้ตัวดิพี่น้องสตรอเบอรี่กำลังปงหั่นน่ะน่ะก็คือของข่อยเลย กำลังปงออก นี่บ้านเขาเจ้าพี่น้องนี่บ้าน นี่ เขาเจ้ารับเนื้อหมูเนื้องัวงัวเนื้อกระดูกหมูอ่อนตับอ่อนมา ขาย เป็นกำลังอันเปิดประตูให้เนี่ยกำลังเปิด สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า จ้า พี่น้องบรรยากาศบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อเฮาหาหมูกันเด้อพี่น้องเด้อ